ก่อนจะรับ เดี๋ยวทายกไปขับให้ตะวันนั่งสักนิดนึงแถวนี้
ได้ได้ ครับครับครับ
นะ
ครับ
ว่าสมควรจะรับไหมแต่เลี้ยวเขาอย่าเพิ่งเอาไปออกถนนใหญ่อย่าเพิ่งรถเราทะเบียนแล้วยังไม่
ไม่
ต้องอย่าไปแค่นี้ก็รู้แล้วรถใช้ได้เอาเลี้ยว
ไม่เป็นไรหรอกขับก็
ไม่
เราก็ค่อยๆไป
ไม่ใช่ถ้ามีปัญหามาเราจะได้มีพรบี
ม ทะเบียนมีอะไรครบหมด
นะครับ เราจะได้มี
สมุดมีหมด
จะได้ซื้อพรบใส่
ได้เดี๋ยวเรามีสตังค์เราก็ทำให้มันสมบูรณ์ไงแค่นั้นเองจบพรบเราทำได้เลยเดี๋ยวไปทำ600
ครับ ครับ
บาท
แล้วก็ทะเบียนต่อที่หลัง
แล้วต่อที่หลัง
ครับ
คือรถมันเป็นคนละส่วนอยู่แล้ว
ใช่
เขาทำ600 บาท
เคยถามเขาว่าเดี๋ยวนี้เขาไปต่อทะเบียนพรบพร้อมกันจริงๆมาซื้อพรบทีหลังก็ได้ซื้อก่อนก็ได้ใช่ไหม
ทีหลังก็ได้ที่ก่อนก็ได้ไง
เออ
นั่นน่ะนี่อาจารย์เอาไว้ใช้เลย
พรบสำคัญที่สุดแล้วทะเบียนก็ต้องไปต่อ
ครับ
ไม่
ต่อนั่นน่ะม
รถซื้อีมา
เล่มเดี๋ยวเขาบอกเขาหาให้ก่อน
ถ้าทะเบียน
วันที่ถวายนะเขายังไม่ได้ให้มา
ถ้ามีปัญหามันปรับน้อย
ฮะ
ไอ้ทะเบียนเนี่ยถ้ามีปัญหาไปชนคนตายมันปรับน้อย
ข้างในเขารถก็ยังจิบเลยเนี่ยมันจะขาดเบาะอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวมีเวลาถอดไ
ไม่แต่พรบขาดดีปรับหนัก
มันก็โดนเหมือนกันแหละ
ปให้เขา
ไม่
หุ้มให้ใหม่
ถ้ามีพรบปรับหนักกว่า
พรบมันผิดกฎหมาย
ไม่
พรบมันเป็นกฎหมายบังคับ
พรบ ใช่ถ้าไม่ต่อแต่มันจะหนักกว่าทะเบียนขาด
เนี่ยถ้ามีตังค์ 600ก็ไปทำได้เลยเดี๋ยวมาไปเอาสมุดมา
ครับ
แค่นั้นเองจบ
ทะเบียนขาดถ้าจอดอยู่เฉยๆมันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทะเบียน
ถ้าจอดก็ต้องแกล้งจอดนะถึงจะถูก
ทะเบียนขาด
โอ้อันนั้นแจ้งจอดเป็นต้องเสียภาษี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอพวกผมมีอยู่มันเสียค่าปรับร้อยได้
ไม่เป็นไร
ปีละ 20 บาท
แต่รถเขาไม่ได้ใช้มานานมันก็ขาดธรรมดา เขาไม่ได้ใช้ปีมั้งปีไม่ปีสองปีมั้ง
2 ปี 2 ปีเกือบ 3 ปีแล้ว
ช่วงแกไม่สบายอ่ะ
แต่ว่ายางเส้นไหนมันไม่ดีผมก็เปลี่ยนออกแล้ว
ช่วงเขาไม่สบาย
เมื่อวานไปเอามาจากอู่ช่างบุญแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะทำสีให้ไง ทีนี้ช่างใหญ่เขาไม่อยู่
สีมันทำหรือมั้งเนาะยังแบบ
ไม่แล้วตกลงถวายมาแล้ว
ไหน
ทายกไปซ่อมแล้วยังไงมัน
เขาไม่ได้เอาสักบาทหรอกทางวังละบ้านอ่ะเขายังให้ค่าล้างรถมาอีก 200 แต่ผมน่ะไปเคาะเปลี่ยนไฟเมื่อวานนี้ 600เปลี่ยนไฟท้ายไฟมันแตกไง
โอ้โห อืมเออ อืม
แล้วก็ไปเคาะออกพร้อมที่จะทำสีใหม่ทั้งหมดมัน 6,000 บาท
อ๋อ
อาจารย์มีวันไหนก็ให้ผม
เออเออ
แค่นั้นเองจบ
เออเออเออ
เดี๋ยวจะว่าโอ้ยมาเอากับอาจารย์อะไรอีกผมก็ไม่อยากได้หรอก
แล้ว เออ เออ แต่ว่าพูดง่ายๆว่าก็คือเขาถวาย
ถวายมาไม่ได้เสียตังค์สักบาทหรอก
มาในนามของวัดใช่ไหม
ของวัด
แล้ว
อาจารย์ก็ใช้ไป
แล้วอาตมามาใช้นี่มันยังไงอ่ะ
ก็ไม่ผิดหรอกครับก็ต้องใช้อยู่แล้ว เราเอาจอดไว้ก็มันมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวก็เสีย
แล้วทายกก็มีความเจตนาซ่อมเสร็จก็จะไม่ให้อาตมาใช้ต่างหากส่วนตัวได้ยังไง
ก็นั่นแหละถวายอาจารย์เลย
เออ
ถวายไว้เลยอีกส่วนหนึ่ง
แล้วคนในวัดเขาจะไม่ว่าตำหนิเรา
ไม่ว่าหรอกว่าเดี๋ยวผมขึ้นเองเดี๋ยวผมจะขึ้นเองผมก็ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อทายกคือมีเจตนาจะมาถวายต่อให้
พอถวายต่อให้อาจารย์ได้ใช้ยังไงไปไหนมาไหนสะดวก
คือเขาคุยกับทายกไปคุยกับเขาแล้วเขาก็มาถวายผ่านทายกถูกไหม
ครับ
เออแล้วทายกก็เจตนาว่ารถคันนี้ก็ จะมาถวายให้อาตมาใช้
ให้อาจารย์ใช้
แต่อาตมาก็ช่วยเป็นค่าซ่อมไป
แล้วนะแค่นั้นเอง
6,000 บาท
6,000 บาทมีวันไหนก็ให้ไม่มีก็ไม่ต้องให้
ไม่จะได้รู้จะได้รู้
แค่นั้นเองจบ นั่นแหละเรื่องแอร์เขาถอดออกนะแอร์มันเสียนะตอนนี้ก็คือว่าถ้าเราอยากจะให้มันเย็นก็ถ้ามีสตังค์ก็เดี๋ยวไปให้ช่างสมชายดูให้หน่อย
แล้ว นั่น เนี่ย
เนี่ยถ้าขับได้ไปไหนมาไหนไปเลย อาจารย์ก็สบายสะดวกสบายผมดีแล้วมีคนใช้ มีคนช่วยอาจารย์ นั่นนะ <laughs> เนี่ยแถวนี้จะทำใหม่หมดแล้วทำสีทำอะไรใหม่หมดเลยแต่ตอนนี้มันรถพร้อมใช้เลย
พูดคุยอ่ะเวลาพูดคุย
พร้อมใช้เลยอาจารย์ก็ดูแลเอานะแค่นั้นเองต่อจากนี้ไป คือจะไปใช้แบบทั่วไปมันก็แบบ มันไม่มีขอบเขตไง
เอาไปแบบมาจับเอง
นี่เห็นไหมอาจารย์ขับเป็นก็ขับไป อาจารย์ขับได้ก็ขับไป
เนี่ยเขาขับเป็นทั้งช่างกล้องช่างอะไรช่างภาพ
นั่นล่ะ ไปไหนไปเลยนั่นล่ะสบายมาก
นั่นน่ะ
เมียพอแล้วไม่ต้องเอาแล้วผมไปคุยกับไอ้นั่นไอ้นั่นก่อนพายศหลานผมเนี่ย มันไม่อยากได้ผัว
อืม อืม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 
ผมก็ไม่ทำให้มันเอาหรอกปล่อยแม่มันอดอยู่นั่นแหละ
ก็ ทายกก็ตอนนี้คือหน้าที่ของทายกเพราะอาตมายังจะไม่มีขับไปไหนเพราะทะเบียนยังไม่มี คือหน้าที่ของทายกก็คือไปเอาสมุดมา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสตังค์ขาดเหลือยังไงนะก็ไปต่อ
ทำพรบก่อนอันดับแรก
ใช่
แล้วก็ไปต่อตอนนี้ผมมีคนทำให้อยู่เขาวิ่งให้แป๊บเดียว
ใช่ใช่ใช่ช่วยจัดการเป็นธุระอาตมาหน่อยเพราะว่า
ครับครับครับ ไปไหนมันจะสะดวกสบาย
คือ พระเนี่ยไม่ได้ไปใช้เองก็ให้
ดีดีนะแห้งยิ่งดีเลย
ลูกศิษย์ ให้ลูกศิษย์ขับให้
ยิ่งดียิ่งดียิ่งดี
เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามใช่ไหม
ท่านก็มอบกายถวายชีวิตแล้ว ท่านมอบกายถวายชีวิตแล้วผมก็ดีใจไง
คือเราบางทีมีงานอะไรบางที
ใกล้ไกลใกล้ไกลนั่นล่ะ
ด่วนปุ๊บปั๊บ เอาเฉพาะใกล้ๆนี่ในเขตปกครองอ่ะ
ใกล้ไกลใกล้ไกลครับ อาจารย์ก็ดูแลเอา
ไปไกลก็ต้องพิจารณาให้ลูกศิษย์เขาขับรถใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้นั่นน่ะเห็นไหม
ก็ โยมเจ้าภาพคือโยม
พ่อพงษ์คุณขวัญนั่นน่ะ
พ่อ สมพงษ์
สมพงษ์ขาวฉลาด
เช้าฉลาด
ครับ
แล้วก็ลูกสาวหลังจากท่านเสียไปแล้วเนี่ย
พร้อมกันหมดพร้อมกันหมดทุกคนเลยลูกชายลูกสาว
ลูกสาวก็อาตมารู้จักดีที่เป็นครูนะ
ผมไปขอ นั่นล่ะนั่นล่ะครับ
ครูขวัญนะ
นั่นแหละครูขวัญท่านก็ไปปลุกมาให้เนี่ยท่านก็หมดหลายบาทเหมือนกันแต่เราไม่พูดถึงตรงนั้น
เดี๋ยว
เรามาพูดตรงที่มันจบลงตรงที่เนี่ย
เออ เออ
ที่ผมไปทำมาเมื่อวานผมไปเอาจากบูมา
โอ
ทั้งหมด้อาจารย์จะต้องได้จ่าย 6,000 บาท มีวันไหนก็ได้ไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายก็อยู่ไปก่อน
ไม่เป็นไรก็ต้องมีคือ
แต่เรามาทำเรื่องทะเบียนให้มันตรงให้มันครบก่อน
ต้องทำตรง
บางทีอาจารย์จะไปไหนไปไหนก็จะสะดวกนะนั่นแหละทะเบียนมีเล่มเขาค้นให้อยู่ครับ
เดี๋ยวทายก ก่อนจะรับเดี๋ยวทายกไปขับให้ตะวันนั่งสักนิดแถวนี้
ได้ ครับครับครับ
นะ
ครับ
ว่าสมควรจะรับไหม
<laughs> ไม่ใช่เอาของเพมาให้นะ เหยียบได้เป็นร้อย เนี่ยแถวนี้จะทำใหม่หมดแล้วทำสีทำอะไรใหม่หมดเลยแต่ตอน
บันทึกเวลา
พูดคุยเวลาพูดคุย
นี้มันรถพร้อมใช้เลย พร้อมใช้เลยอาจารย์ก็ดูแลเอานะแค่นั้นเองต่อจากนี้ไป คือจะไปใช้แบบทั่วไปมันก็แบบ
ไม่
มันไม่มีขอบเขตไง
เอาไปแบบมันจำเป็น
นี่เห็นไหมอาจารย์ขับเป็นก็ขับไป อาจารย์ขับได้ก็ขับไป
นี่ก็ขับเป็น
นั่นแหละไอ้นั่นก็พายศหลานผมเนี่ย
เออ โอ้
มันไม่อยากได้ผัว มันก็ไม่ทำให้มันเอาหรอกปล่อยแม่มันอดอยู่นั่นแหละ
ก็ ทายกก็ตอนนี้คือหน้าที่ของทายกเพราะว่าอาตมายังจะไม่มีขับไปไหนเพราะทะเบียนยังไม่มี คือหน้าที่ของทายกก็คือไปเอาสมุดมา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสตังค์ขาดเหลือยังไงนะก็ไปต่อ
ทำพรบก่อนอันดับแรก
ใช่
แล้วก็ไปต่อตอนนี้ผมมีคนทำให้อยู่เขาวิ่งให้แป๊บเดียว
ใช่ใช่ใช่ช่วยจัดการเป็นธุระให้อาตมาหน่อยเพราะว่า
ครับครับครับ ไปไหนมันจะสะดวกสบาย
คือ พระเนี่ยไม่ได้ไปใช้เองหรอกให้
ดีดีนะเนี่ยแห้งยิ่งดีเลย
ลูกศิษย์แหละให้ลูกศิษย์ขับให้
ยิ่งดียิ่งดียิ่งดี
นะเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ห้ามใช่ไหม
ท่านก็มอบกายถวายชีวิตแล้ว ท่านมอบกายถวายชีวิตแล้วผมก็ดีใจไง
คือเราบางทีมีงานอะไรบางทีด่วนปุ๊บปั๊บ
ใกล้ไกลใกล้ไกลนั่นล่ะ
เอาเฉพาะใกล้ๆนี่ในเขตปกครองอ่ะ
ใกล้ไกลใกล้ไกลครับ อาจารย์ก็ดูแลเอา
ไปไกลก็ต้องพิจารณาให้ลูกศิษย์เขาขับรถใช้ได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้นั่นนะเห็นไหม
ก็ โยมเจ้าภาพคือโยม
พ่อพงษ์คุณขวัญนั่นน่ะ
สมพงษ์
สมพงษ์ขาวฉลาด
เฉาฉลาด
ครับ
แล้วก็ลูกสาวหลังจากท่านเสียไปแล้วนะ
พร้อมกันหมดพร้อมกันหมดทุกคนเลยลูกชายลูกสาว
ลูกสาวอาตมารู้จักดีที่เป็นครูนะ
ผมไปขอ นั่นล่ะนั่นล่ะครับ
ครูขวัญนะ
นั่นน่ะผู้ขวัญนะท่านก็ไปปลุกมาให้เนี่ยท่านก็หมดหลายบาทเหมือนกันแต่เราไม่พูดถึงตรงนั้น
เดี๋ยว
เรามาพูดตรงที่มันจบลงตรงที่เนี่ย ที่ผมไปทำมาเมื่อวานผมไปเอาจากบู่มา ทั้งหมดอาจารย์จะต้องได้จ่าย 6,000 บาท มีวันไหนก็ได้ไม่มีก็ไม่ต้องจ่ายก็อยู่ไปก่อน
ไม่เป็นไรก็ต้องมี
แต่เรามาทำเรื่องทะเบียนให้มันตรงให้มันครบก่อนบางทีอาจารย์จะไปไหนไปไหนก็จะสะดวกนะนั่นแหละทะเบียนมีเล่มเขาค้นให้อยู่ครับ
ต้องทำ เดี๋ยวทายก ก่อนจะรับเดี๋ยวทายกไปขับให้ตะวันนั่งสักนิดแถวนี้
ได้ ครับครับครับ
นะ
ครับ
ว่าสมควรจะรับไหม
<laughs> ไม่ใช่เอาของเพมาให้นะ เหยียบได้เป็นร้อย
ช่างภาพไปเก็บภาพไว้หน่อย
ประตูปิดดีหมดผมไปทำเนี่ยที่มันหมด 6,000เนี่ย
อ๋อไปทำมาแล้วใช่ไหม
ทำมาแล้ว ไม่ได้เป็นร้อย
แอร์ไม่เป็นไร
แอร์อยู่ เอา มีโชเฟอร์ไม่ลองนะ โชเฟอร์ก็ขับไปเลย กุญแจครับ ผมก็จะไม่มายุ่งนะ ผมก็จะดูแลของผม
เดี๋ยวเอาไปรับมอบหน้ากล้องหน่อย
ได้ได้
ถือทิ้ง
มา นั่นแหละดูแลเอาเช็ดถูล้างอะไรก็แล้วแต่รักษาให้มัน
เออ
เขาให้มาแล้วให้ฟรีๆเลยนะถวายมาเนี่ยแต่ผมไปทำตกแต่งผมอยากจะ
เออ
ว่าเอ๊ะใครมาจะใช้จะอะไร
อืม อืม
อันนี้มอบถวายกุญแจให้อาจารย์เลย
ก็ถือว่า
มาตรงหน้าดีกว่าตรงหน้ามันจะได้เห็นจิตตรงนี้หน่อยกันละ
เออเนี่ย
ครับ
จะเห็นทะเบียนด้วยนะ
ครับ
นี่ก็คือ โยมพ่อสมพงษ์ขาวฉลาดนะมอบถวายให้แก่วัด แล้วก็ทายกก็ไปดูแลบำรุงรักษาก่อนจะเป็นอย่างนี้จะขับได้มันขับไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ถือว่าดีพร้อมตอนนี้ ก็อะไรขรุขระเล็กน้อยก็ ก็ เดี๋ยวอาตมานะกับลูกศิษย์ก็จะช่วยดูแลบำรุง
ครับ
แล้วก็รักษาก็ถือว่าเป็นของวัดนั่นแหละ
ครับครับ
แต่ว่าเวลาใช้ก็ไม่อยากให้ใช้ลายมือใช่ไหม
ถูกต้องครับไม่ใช่คนนั้นลงคนนี้ขึ้นไม่เอา
จะได้ดูแล จะได้ดูแลก็เจริญพรนะแล้วก็อนุโมทนาสาธุการให้แก่เจ้าภาพด้วยนะ
เออ
ถ้าปรารถนาสิ่งใดที่ทายกแล้วคุณโยมสมพงษ์ที่ละโลกนี้ไปแล้วรวมทั้งญาติหรือลูกๆหลานๆครูขวัญอะไรก็ตาม ถ้าทุกคนมีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์สุขและสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นะทั่วทุกตัวคนด้วยเถิด
สาธุสาธุสาธุ
เจริญพร
ดูแลเด้ออาจารย์เด้อ
ครับ
ดูแลช่วยสนองงานให้อาจารย์ท่าน
อย่า
วันนี้ผมก็จะขับคันแดงกลับไง
ดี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 
<laughs> มอบไปให้เลยดูแลเอาเองอะไรเอง
ได้ได้ เดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์ลองขับดูอีกสักรอบ
ลองเลยลองเลยครับ
จะดูลูกศิษย์นี่
นั่นล่ะ ไม่มีอะไรครับ
ใช้ได้หรือปล่อยลูกศิษย์ได้นะ
เดี๋ยวใช้เบนซินหรือใช้อะไรเบนซินนะ เบนซินใช่ไหม
บอกว่าเบนซินอยู่
ทีแรกผมจะให้3 ล้อไง
ไม่เขาถามว่าใช้น้ำมันอะไรก็เบนซินเนี่ย
เบนซิน
ไม่
เบนซินอยู่แล้ว
91
ไม่คิดว่ามีแก๊สด้วย
รถรุ่นนี้
91 91 91
ไม่ใช่นะ
อ๋อเนี่ย
ครับครับ
91อย่างเดียว
ประหยัดรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ นิสสันซันนี่ที่อาตมาเคยเล่าให้เธอฟังอ่ะนะนั่น
ท่านนี่ ครับ อ่า อ่ะปิดหน้าอาจารย์นะ
ก็เจริญพร ตอนนี้ <coughs> ให้ลูกศิษย์ทดสอบแล้ว ว่าขับรถ ดีไหม ผ่านไหมอย่าผ่านไหมการฝีมือขับรถลูกศิษย์
ปิดประตูก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวก็จะขึ้นด้วยไง
ครับอ๋อ
จะได้รู้ว่าขับรถนิ่มไหม
โอ้หน้าปัดยังแจ๋วเลยนะ จะดูค่าตูค่าต่ำ
ทีเดียวเนี่ยชึ่งเลยใช่ไหม
ดูค่าตูและค่าต่ำ
อ๋อใช้ได้อย่างเงี้ยแค่ปล่อย รถถอยรถถอยราอะไรเนี่ยมันก็ เนี่ย เห็นนะนี่เขาเรา เดินหน้าไป เนี่ยเขาเรียกว่าขับรถแบบ
คลาสสิกกัน
ไม่ต้องแบบขับรถแบบไม่ต้องมองตูดหลังอ่ะถ้ามองตูดหลังนี่คือว่าขับรถไม่เป็นแล้ว
ไม่ ต้อง เป็นแต่ยัง
ไม่ชำนาญ
คำนวณไม่ออก เนี่ยออกไปนี่อ่ะ ผมคิดว่าไปนี่ผมอุตส่าห์มาตามจับภาพ
ก็ ดีโอ้ย เจ้าถึงไหนถึงนั่นเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
หยอดใช่ไหมเงี้ย
เนี่ยขับรถอย่างนี้เนี่ยพระไอ้ชอบ พืชฟ้าทยกอย่างขับพืชปาดพืชปาน
โอ้แต่ เครื่องแน่นนิ่มเลยเนาะ
ใช้ได้ไหม
ได้ ด้วยเครื่อง
เดี๋ยวเขาจะมาแจ้งให้อาจารย์ใหญ่ทราบ
แล้วท่าน มรรคทายกบอกแอร์
แอร์ไม่มี ไม่มี
ไอคอมไม่มีมั้ง
เขาถอดได
เรื่องยางไม่มี
ถอดไอ้นั่น
อ๋อ ไอ้
สายพานออกมั้ง
น้องยางผมเคยไปเปลี่ยน
สอดแค่
เดี๋ยวดูเปิดดูคอมกันเลย
อืม
ถ้าคอมมีก็สายพานถ้าไม่มีคอมก็ผมเคยซื้อ 4,500และอาจารย์ใหญ่เหรอ
ได้ อ่า
หรือไง
ไป
ไม่ต้องแวะนะ
โน่นไปอ้อมโน่น ก็มีประชุมกันด้วยมั้ง
เดี๋ยว
เห็น
ขึ้นถนนใหญ่ไหม
อืม
จะได้ใส่ ลองใส่เกียร์ดู
อ๋อแค่นี้ก็รู้แล้ว
อันนี้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สองเกียร์หนึ่งเนี่ยโอ้เกียร์หนึ่งมันแรงกว่านี้ โอ้
รถสี่เกียร์ไง
เบาเลยอาจารย์
รถสี่เกียร์
สี่เกียร์นู่นน่ะ
อ่า
โอ้1,500สี่เกียร์ ขาดแต่ก็ตั้งมันนี่เป๊ะเลยเนี่ย
ได้ไหม
ได้เลย
โอเคเลยใช่ไหม
จะสูงก็ไม่สูงจะต่ำก็ไม่ต่ำ
แต่เลี้ยวเข้าอย่าเพิ่งเอาไปออกถนนใหญ่อย่าเพิ่งรถเราทะเบียนแล้วยังไม่
ไม่
ไม่ต้องอย่าไปแค่นี้ก็รู้แล้วรถใช้ได้เอาเลี้ยวขวาไป
โอ้พวงมาลัยมันตีกลับเงินนะดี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  เนี่ยปล่อยเลยใช่ไหม เอาไปหน่วยหน้า ลานโมกเลยไหม
ไม่ใช่ไปข้างหน้าที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ฮะ ตรงนี้นะ
เดิม โอเค อ่า ปิดสวิตช์ที่
มันจะสุด เดี๋ยวจะสอง